สามโคกเรดิโอ
ช่วงเนี้ยคือขี้แตกบ่อย ก็เลยอยากจะแบบรู้ว่านึกออกปะเราต้องการจะหาคำตอบมาว่ามื้อไหนวะที่กินแล้วขี้แตก
อ่า
มันแบบดีเลย์กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
คุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็แค่จะมื้อเดียวแหละ ประเด็นคือว่า
อืม
ของที่กินเข้าไปเนี่ยมัน มันเป็นของแบบไหน คือจริงๆแบบของที่มันเผ็ดมากหรือว่าของที่มันเปรี้ยวมากเกินไปพวกนี้คือมันก็กระตุ้นให้ลำไส้มันบีบตัวมากกว่าปกติได้อยู่แล้ว โดยที่แบบจริงๆไม่ได้ติดเชื้อด้วยซ้ำบางคนที่เป็นแบบพวกลำไส้แปรปรวนพวกนี้มันก็แบบว่ากระตุ้นขี้แตกละ เออ
ประเด็นคือแบบตอนเช้ากินข้าวที่บ้านตอนเที่ยงซื้อข้างนอกมากินแล้วเย็นขี้แตกกันทั้งบ้าน
เออ เออ
ก็เลยจะแบบมื้อไหนวะที่มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกลำบากนะคือมันมันจะเป็นมื้อกลางวันก็ได้หรืออาจจะเป็นมื้อเช้าก็ได้มันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่กลไกอ่ะคือถ้าสมมุติว่าเอ่อเป็นมื้อกลางวันเนี่ยแปลว่าคือเขาอาจจะทำของทิ้งไว้นานแล้วมันไอไอไอแบคทีเรียที่แม่งอยู่ในนั้นเนี่ยแม่งขึ้นมันมันสร้างสารพิษละซึ่งสารพิษพวกนี้มันมันจะเป็น
อ๋อ
มันจะเป็น heat stable คือว่าคือว่าทำให้สุกเนี่ยเชื้อตายจริงเว้ยแต่ว่าเอ้ยหมายถึงว่าเอามาอุ่นร้อนเนี่ยเชื้อตายจริงเว้ยแต่ว่าแต่ว่าสารพิษมันยังอยู่ไงคือกินเข้าไปเนี่ยประมาณสักสามประมาณสักสักสามหรือสี่ชั่วโมงเอาออกฤทธิ์เรียบร้อย
อืม อ๋อ
เออ
อ๋อ
ได้หรือว่าถ้าหากว่าเป็นตอนเช้านี่แปลว่าแบบว่า มันมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียตั้งแต่ตั้งแต่หลังจากที่อาหารสุกแล้วก็เอาเข้ามากินแล้วก็หลังจากนั้นนะคือคือแบคทีเรียโตปุ๊บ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 สร้างสารพิษเนี่ยจะจะมาออกฤทธิ์ตอนเย็นก็ยังได้ดังนั้นคือบอกไม่ได้หรอกเว้ย
อ่า คือแบคทีเรียมันไปบ่มในท้องเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น ได้อยู่เหมือนกัน
ในทางเดินอาหารอะไรอย่างนี้ในลำไส้อืม
อืม
แต่ระยะเวลาก็คือแบบในระยะเวลาวันหนึ่งก็ควรจะขี้แตกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่เกินวันไม่ไม่เกินวันแน่นอนเพราะว่าคือคือดีไม่ดีคือแบบว่าแค่แค่มื้อที่แล้วเนี่ยก็ก็ก็ได้ได้ได้แล้วเหมือนกัน
โอเค
อ่ะมันจะมีแบบ
อ่า
มื้อปัจจุบันไหมเช่นเช่นเนี่ยผมกินเสร็จปั๊บกินนมกินเป๊ปซี่แล้วก็กินส้มตำแล้วก็กินนมอีกแล้วก็กินหมูย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ปวดท้องมากแล้วไปขี้เลย
ส่วนส่วนใหญ่
อันนี้กินเยอะไป
เอ่อ คือถ้าหากว่ามันเป็น <laughs> ถ้าหากว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษจริงๆเนี่ยพวกพวกนี้มันไม่ใช่ มันมันจะไม่ได้ทำให้
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ขี้แตกอย่างนั้นเออแต่มันจะมีมันจะมี reflex ที่เราเรียกว่า gastrocolic เคยกินไหมกินข้าวเช้าๆเสร็จปุ๊บนี่กูต้องรีบวิ่งไปขี้ละ
เออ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 อย่างเงี้ยครับ
ที่เรียกว่าไส้
เออ
เออ
ตรงคนไส้ตรง อืม
อ่าคืออันนี้คือมันเป็นมันเป็นการที่พอเรากินอะไรเข้าไปเสร็จปุ๊บมันไปยืดกระเพาะเสร็จปุ๊บมันมันเหมือนกับว่าส่งส่งกระแสประสาทไปที่ลำไส้ใหญ่ว่าให้เริ่มบีบตัวได้แล้วเว้ยกรุณามาขี้
เพื่อเคลียร์เคลียร์ของเก่าเงี้ยเหรอครับ
เออประมาณนั้นเลยคล้ายๆอย่างนั้นเออแต่ว่ามันมันก็ไม่
ใช่ อ๋อ
โห
ได้เป็นทุกคนนะเออ
แล้วไอ้สิ่งที่มันอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยมันเป็นของเก่าในรอบที่ในรอบที่แล้วใช่ไหมครับไม่ใช่ของรอบปัจจุบัน
เอ่อของของของเก่าในรอบที่แล้วอาจจะเป็นรอบรอบรอบที่แล้วหรือว่าสองรอบที่แล้วก็ได้
รอบก่อนหน้ารอบก่อนหน้า
อ๋อรอบก่อนหน้า
อืม
อ๋อนั่นแสดงว่า
หรือว่าหรือว่าหมักหรือว่าหมักไว้แล้วหลายวันก็ได้
<laughs>
กรณีที่เป็นใช่กรณีคนท้องผูก
อ๋ออย่างน้อยผมจะได้สบายใจเช่นเช่นมันมีบางครั้งนะสมมติผมกินของเปรี้ยวของเผ็ดของอะไรแล้วแบบโอ๊ยปวดท้องมากแบบวิ่งเข้าห้องน้ำทันทีอ่ะสบายใจได้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้เกิดจากไอ้ไอ้เมื่อกี้ ไอ้มันไม่ใช่เป็น
ไม่น่าใช่
เออ
เป็นพิษ
ไม่น่าใช่
หน้าตา
ไม่
อ๋อนี่ความ
มัน
น่าใช่
รู้ใหม่
ก็ไม่เหมือนกันนะหน้าตา
ผมก็ไม่เคยเขี่ยดู
อะ อาหารอาหารนี่มันกว่าจากจากปากลงไปกระเพาะนี่ไม่นานใช่ไหม
ไม่นานไม่นาน
จากปากจากปากลงไปกระเพาะจากปาก
ไม่นานไม่นาน
กลืนลงไปก็ถึงแล้ววะ
ลงไปกระเพาะก็กลืนกลืนก็ถึงแล้วกลืนกลืนแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
อืม
ไม่ไม่ไม่ดิหมายถึงว่ากลืนกลืนเข้าไปเนี่ยก็มันก็ผ่านหลอดอาหารใช่ไหมมันก็จะประมาณสักห้าห้านาทีแถวๆเนี้ยก็ลงมาอยู่ในกระเพาะละอืม
ไม่เกิน อืม อืม อืม
อ้าวเหรอ
อืมแล้วอยู่ในกระเพาะนานปะ
ห้านาทีเลยเหรอ
น้อยมากน้อยมากใช้ใช้เวลาน้อยมาก
ไม่ไม่ผม ผมคิดว่าพอกลืนปั๊บแล้วไอ้หลอดอาหารมันค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบลงไปถึงเลยซะอีก แล้ว
ไม่
ก็ก็
เราสต็อกส
ไม่ไม่
ใช้เวลานิดนึงเหมือนกันอืม
ต็อกแรก อ๋อเหรอครับคิด
บางทีมันก็ไปติดอยู่ก่อนก่อนที่ มันจะมีหูรูดตรงหูรูดเข้ากระเพาะอีกทีหนึ่งอืมมันก็อาจจะเป็น
อ๋อ
อืม
รอๆกันอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่ง
เหมือนไปติดคอขวดตรงนั้นก่อนที่จะเปิดเข้ากระเพาะเงี้ยเหรอครับ
ใช่อาจจะอาจจะไม่นานมากอาจจะประมาณที่ลุงไรบอกอืม
โอ๊ย ตอนแรกผมคิด
ประมาณ
หลักนาที
ว่ากลืนปั๊บแล้วก็สต็อกแรกคือเป็นกระเพาะเลย
อืมผ่านหลอดอาหารก่อนผ่านหลอดอาหาร
อ๋อไม่ก็คือก็คือคือคือหลอดอาหารมันไม่ใช่ท่อแป๊บที่แบบว่าอยู่ยัดยัดอะไรลงไปแล้วแบบว่ากระทุ้งกระทุ้งลงไปไง
เออเออเออ
มันมันเป็นมันเป็นท่อที่แบบว่ามันก็จะบีบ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 ไล่ไล่อาหารลงไป
อืม
แต่ระหว่างนั้นไม่มีการแบบเก็บตงเก็บอะไรก่อนระหว่างทางใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ไม่
ไม่มี
หมายความว่า
ไม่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 มีการดูดซึมไม่มีการย่อยอะไรระหว่างระหว่างจากจากปากลงถึง เอ่อถึงกระเพาะอ่ะยกเว้นยกเว้นยกเว้นแป้งหน่อยนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันมีเอนไซม์ย่อยแป้งอยู่ในปาก
อืม
แต่ก็ไม่เยอะปะนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวไม่
อืม รู้จักอะไมเลสอะสมัยก่อนแบบว่าเคยเรียนเคยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนมสองว่าถุยน้ำลายใส่ถุยน้ำลายอะ
ใช่ เออ
<laughs> แล้วเอาน้ำลายมาหยอดใส่แป้ง
คือ เออคือมีการทดลอง
แล้วหยอดไอโอดีน
ใช่มีทดลองสองอย่างก็คืออ่าอะไรนะเอาน้ำลายมาถุยๆรวมกันแล้วก็ใส่แป้งแล้วดูว่าแป้งมันละลายออกมา
โคตรเฮีย
เออ
แป้งกลายเป็นน้ำตาล
แล้วดูแป้งมันละลาย
ทดสอบทดสอบ
ละลายออกมาเป็นแบบแปะๆ เออแต่อีกอันหนึงก็คืออ่ะนักเรียนอมแป้งไปหวานยังลูก
อ่า
หวานยังลูก
อี
ให้กูทำทำไมวะ
เรียนรู้ไงเรียนรู้เรื่องอะไมเลสมันย่อยแป้งเป็นน้ำตาลไง
เออเออแบบอ่ะปั้นข้าวเป็นก้อนหนึ่งอ่ะแล้วก็อมเข้าไปแล้วก็อ่ะหวานยังลูกมาถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอะไรวะ
เอ๊ะถ้าเราอมสับปะรด
เหลว
เอาไว้
นานๆมันจะกลายเป็นเหล้าป่ะ
<laughs> น่าสนใจวะ
นานแค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อืม
นานไปไหม
เออไม่รู้คิดว่าคิดว่าอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันคือคือสับปะรดเออน้ำตาลมันมันจะต้องมีมันต้องมีแบคทีเรียมันจะมีตัวที่มันย่อยย่อยน้ำตาลให้มันกลายเป็นแอลกอฮอล์เว้ย ทีนี้คือถ้าหากว่าในปากมันไม่มียีสต์มันไม่มีอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่แต่มันมันมันจะกลายเป็นอย่างอื่นแทน
คือคือปากเน่าก่อน
<laughs> ปากปากมันจะโดนกรดสับปะรดกัดก่อนแล้วตาย
ใช่ใช่
อ่ะขออนุญาตกลับมาครับเราเราคุยกันเรื่องขี้อยู่อยู่ๆก็มาคุยเรื่องปากทำไม
อ่ะเสริมอย่างหนึ่ง เสริมอย่างหนึ่ง เสริมอย่างหนึ่ง
เมื่อกี้ คืออาหารมาถึงกระเพาะแล้วแล้วแล้วส่งต่อไปก็คือลำไส้เล็กใช่ไหมครับช่วงนี้นานไหม
กูแล้ว
จากเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนนะจากกระเพาะไปไปถึงลำไส้
จาก อ่ากระเพาะไปถึงลำไส้
จากกระเพาะไปถึงลำไส้เล็กคิดว่าใช้เวลาเอ่อทุกเราเราจะเรียกว่า get
สามชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงถ้าเราจำไม่ผิดนะอืม
จริงๆเคยเรียนมัธยมกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ
เอ่อ
อืม
ออกสอบด้วย
เออเราเราเรียก gastric emptying time ตรงนี้มันก็จะมีมี
ใช่ใช่
เอ่อ ความต่างของอาหารอยู่คือถ้าแบบเป็นอาหารใสเลยเงี้ยก็แบบว่าประมาณ เอ่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงอืม
อืม
แบบที่เป็นซุปซุปแบบที่ประธานกินเงี้ยอืมก็จากจากจากกระเพาะทั้งหมดลงไปกระทั่งถึงถึงลำไส้เล็กเนี่ยก็ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะหมดหมดกระเพาะ
อืม
เอ่อถ้ามันเป็นอาหารแข็งก็จะแบบอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอืม
แล้วตอนนี้สภาพถ้าเกิดว่าเราผ่าผ่าดูแล้วหยิบออกมาดูเนี่ยมันเละหมดแล้วหรือยังครับ
อืม
มันก็จะเป็นของที่เราเคี้ยวอ่ะแล้วก็เป็นเมือกเมือกตรง
มันก็เป็นเหมือน เมือกเมือก อืม
นะถ้าถ้านึกถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงตอนที่อ้วกอ่ะอืม
อ๋อ
เป็นเป็นโจ๊กเป็นโจ๊ก
แสดงว่า จริงๆแล้วอ้วกนี่คืออุดมไปด้วยสารอาหารที่ลำไส้เล็กพร้อมดูดซึมใช่ไหมครับ
เกือบแล้ว
อ่ายังยังไม่พร้อมดูดซึมซะทีเดียวแต่ว่าพวกพวกเอ่อของที่มันเป็นโปรตีนพวกอะไรเงี้ยจะถูกส่วนใหญ่จะถูกย่อยในกระเพาะละอืม
เกือบ
อ๋อถูกตัดโปรตีนไปแล้ว
อ่า อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเออ
เออนี่คือ นี่คือเหตุผลที่อ้วกมันเป็นผักเยอะเยอะๆใช่ไหม
ใช่เออปกปก
เพราะมันย่อยยากกว่า
ปกติคือคือผักอะผักมันไม่ไม่มันผักผักที่มันเป็นมันเป็นเส้นใยมันเป็นเซลลูโลสมันมันไม่ย่อยเราเราไม่สามารถย่อยได้ เพราะเราไม่ใช่วัว
อ๋อ
อืม
อ๋อพวกนี้เป็นขี้อย่างเดียว
อ๋อ
เออพวกนี้ก็จะกลายเป็นเป็นพวกเส้นใยที่มันไปรวมรวมตัวกันอยู่ในขี้
ครับ
อ่ารอแล้วกินผักใบเขียวก็ขี้เขียวใช่ไหมกินเยอะ
มันก็ไม่เขียวขนาดนั้น
ๆแต่มันจะอมเขียวไหม ใช่ปะ เอาหมอแม่งเงียบไปแล้วชิบหายกูพูดอะไรผิดปะวะ
ก็จะประมาณนั้นประมาณนั้น
มันมันไม่อมเขียวอะเพราะว่า
หรือว่ากูเป็นเอเลี่ยน
เพราะว่าจริงๆแล้วพอเวลาอย่างคนไทยเรากินเรากินแป้งใช่ไหมเรากินแป้งกินผักกินเนื้ออ่า
อืม
ด้วยมวลด้วยมวลของขี้เราอะมันจะมีสีเหลืองของ บิลิรูบินใช่ไหมครับ
ของน้ำดีของน้ำดี
ของน้ำดีที่ถูกสลายมาแล้วอะเป็นสีเหลือง เสียมากกว่าเว้นแต่ว่าเราจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้สีเปลี่ยนอย่างเช่นมีเลือดออกในทางเดินอาหารก็จะกลายเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม
อ่า อ๋อ
เออหรือว่ามีภาวะผิดปกติของตับอ่อน เราก็จะเจอสีที่เปลี่ยนไปได้อีกผมจำไม่ได้แล้วว่าสีอะไร
เออ ผมเคยกินโอโจ้ที่มันเป็นของปลอมอะครับที่มันเป็นขนมปี๊บขายหลังโรงเรียนอะขี้เขียวปัดเลยอะ
นั่นคือสีสีผสมคือสีผสมอาหารที่มันหลุดออกมาเนี่ยพวกนั้นมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอยู่แล้วอันนี้คือที่อัน
สีใช่ปะ
อ๋อ
นี้อันนี้คืออันนี้เดี๋ยวนะอันนี้แบบจะเล่าเล่าประสบการณ์ที่แบบแม่งเหี้ยโคตรตกใจกับขี้ตัวเอง
ยังไงครับ
คือกินกินแก้วมังกรสีแดง
อ๋อ
แล้วไงออกมาแดงเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่เคยกินเป็น
เนี่ยแบบโอ้แบบ ฮะ
ออกมาเป็นสีแดงเงี้ยเหรอ
เป็นไงมันออกมาเป็นไง
ขี้ขี้แบบออกมาแดงแดงจนตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยว
เลือดออกหรือเปล่า
ตอนตอนประมาณนั้นเลยแล้วก็แบบว่าในหัวด้วยว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปส่องกล้องนี่นั่นนู่นแล้วก็แบบว่าเมื่อกี้กูกินอะไรเข้าไปอ๋อแก้วมังกรสีแดง
เฮ้ย
เชี่ยอย่างนี้เราสามารถตกแต่งขี้ได้ด้วยอาหารที่เรากินใช่
ผมไปไป
ใช่
ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
สมัยสมัยเด็กๆมันมีมันมีน้ำอัดลมเป๊ปซี่ที่มันเป็นสีฟ้า เคยเคยทานกันไหมเอ่ย
อ่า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 
ขี้บนฟ้าเหรอ
อืม
เป็นสีฟ้าเหรอ
มันจะเขียวมันจะเขียวเป๊ปซี่บลูทำให้ขี้เขียว
เป๊ปซี่บลูเป๊ปซี่บลู
อ๋อฟ้าบวกเหลืองได้
โห
ฟ้าฟ้าโบกเหลืองถูกต้อง
เขียว
ใช่ใช่ฟ้าบวกเหลืองไม่เขียว
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
เอาไม่ไม่เคยดูกันเลยเหรอ
ดูอะไรดูขี้เงี้ยเหรอ
เฮ้ยมันมีนี่ ใน YouTube มันมีมันมีพูดถึงอยู่นะว่ากินอะไรเข้าไปแล้วทำให้ขี้เปลี่ยนสีอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้
นี่ได้อีกหนึ่ง อี พี
<laughs>
เฮ้ยมหัศจรรย์
มี มีไปหา
มันต้องมาแล้วอะตอนขี้อะ
ไปหาย้อนหลังได้นะ
ฉันมีประสบการณ์ท้องเสียที่แย่ที่สุดครั้งหนึ่ง
เยอะ ครับ
คือมันไม่ได้ท้องเสียออกมาเป็นอึด้วยซ้ำมันออกมาเป็นน้ำมันน่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่าอ่านไม่ออกอ่ะเคลิโอเลีย
สเตโตเลีย
เออ K E R I O R R H E A อ่ะ เกิดจากการกินปลาดิบที่ชื่อไวท์ทูน่าคืออันเนี้ยไปกินบุฟเฟ่กับที่บ้านแล้วก็คือปลาเนี้ยปกติไม่ไม่ค่อยชอบกินทูน่าเพราะทูน่ามันจะเป็นเนื้อแดงๆที่ขาวแต่อันเนี้ยเป็น white tuna เป็นมันจะกึ่งระหว่าง ระหว่างโฮตาเตะได้กับแซลมอนน่ะอืมความความ
อืม
โฮตาเตะได้กับ
แบก
ก็คือรู้สึกว่าอร่อยก็เลยกินไปเยอะแล้วก็พอกลับมาบ้านก็ไม่สบายเหมือนท้องอืดอะไรเงี้ยอืมปรากฏว่าพออืดก็ออกมาไม่เป็นอืดแต่ว่าเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเหมือนเหมือนส้มๆที่ลอยในต้มยำกุ้งเลยอะ
แซลมอน ต้มส้มลอยในต้มยำกุ้ง
ไขมันไขมันแปลว่าไขมันมันเยอะเกินไปแล้วก็เอ่อมันอาจจะย่อยไม่ย่อยไม่ทัน
ไปไม่ได้ของอื่น
อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่เป็นแบบนี้ได้คือกินยาที่ชื่อออลิสแตท
เอ่อที่ชอบ
Google คำว่าตดน้ำมัน
ตดน้ำมัน
ตดน้ำมัน
ตดปั๊บแล้วแถมน้ำมันออกมาเงี้ยเหรอ
ใช่
ไอ้ยา
โอ้
ยาออลิสแตทเอ่อยาออลิสแตทเป็นยาที่เอ่อ
พระเจ้า
บล็อกไขมัน
เอฟ ดี เอ ใช่เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเหมือนบล็อกบล็อก lipase เลยแหละบล็อกบล็อกบล็อกตัวที่ย่อยไขมัน บล็อกตัวที่ย่อยไขมันดังนั้นคือคือไขมันจะมาลงลงมารวมกันอยู่ที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็คือเป็นน้ำมันอยู่ในนั้นเลยเว้ยพอเวลาขี้ออกมาคือแบบหยดมาเป็นน้ำมันอ่ะ
สีส้ม
สีแล้วแต่สีเลยคือคือถ้าสมมติว่าไปกินไปกินอีชาบูหมาล่ามาเนี่ย
นี่เป็นน้ำมันสีแดง
ส้ม คือแบบเป็นเป็นหยดน้ำมันสีแดงเป็นหยดน้ำมันสีส้มถ้ากินแซลมอนก็อาจจะได้หยดน้ำมันสีส้มด้วยอะไรเงี้ย
ว้าว
แล้วรูตูด
You are what you eat
รูตูดจะชาปะ
อะ
รูตูดจะชาปะเหมือน
ไม่สิ
หมายถึงว่ากินหมาล่าเนี่ยเหรอ
กินหม่าล่าแล้วปากชา เออ
ไม่รู้
ไม่
คือ
ไม่ไม่มั้ง
เราเคยกิน เราเคยกินไอ้ยาอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนั้นที่แบบมีพี่เขาขายไงแล้วก็ก่อนที่จะกินเนื้อย่างกินปิ้งย่างอะไรสักอย่างบอกแอนสองเม็ดสองเม็ดอ่ะแล้วก็กินไปโอ้โหแบบ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นแคปซูลสีฟ้าๆป่ะ
ตัวมันเยิ้มอ่ะ จำไม่ได้ครับเขาเขาอ้างว่าเป็นอะไรปูเป็นอะไร
แคปซูลสีฟ้าๆป่ะ
ไม่มันมันจะมีมันจะมีขายตรงเจ้าหนึ่งช่วงประมาณหลายปีก่อนอะแนะนำกันมากว่ากินแล้วได้ผลแล้วก็จะแห่กันไปกินแล้วคือช่วงแรกๆมันก็ไม่มี
สักอย่างนะ เออเออเออ
instruction ไงกินปุ๊บก็จะเหมือนคนแบบนั่นแหละน้ำมันแตกคาเลอะกางเกง
เออ
แบบ
เยิ้ม
อุบาท
เพราะ
กางเกงด้วย
โคตร เออ
ไอ้พวกอ๋อไอ้พวกนั้นมันเป็นเป็นพวกไคตินที่เขาบอกว่ามันจะไปยับยั้งยับยั้งการดูดซึมไขมันซึ่งก็แบบ
อ่ะ
อ่าใช่
ว่าก็ก็เออเอออันนี้อาจจะอาจจะเป็นอีกอีกตัวหนึ่ง
อ่าอ่า
ทีนี้คือคือคือพวกนี้ก็ก็ ถามบอกว่ามันมันได้ผลในการยับยั้งการดูดซึมไขมันมันมันก็มันก็ได้ผลประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะเราก็ทำให้เอ่อขี้แม่งลื่นด้วย <laughs> ลื่นลื่นน้ำมัน <laughs> แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียคือ <coughs> เอ่อขี้จะรั่วได้ง่ายมากรั่วออกมาเป็นน้ำมันเนี่ยแหละ
รั่วจริงๆครับ
ใช่
ตด
ตด
มันรั่ว
ตดมาแบบ
น้ำมัน
เลยอ่ะ
ไม่ระวังตดมาแบบไม่ระวังเนี่ยคือแบบว่าตดน้ำมันพลืดออกมาเปื้อนกางเกงได้เลยอะ
ไปอย่างเงี้ย
ชี้เยอะ
น่ากลัวมาก
เออแต่ว่าสรุปตอนนั้นนะไปหาหมอด้วยนะแล้วหมอเขาบอกว่าไอ้ปลาไวท์ทูน่ามันมันมันเป็นคือถ้ากินในปริมาณน้อยไม่เป็นไรแต่จริงๆอ่ะมันเป็นปลาที่มีไขมันสูงแล้วมันเป็นไขมันที่เราย่อยไม่ได้
เออ อ๋อ
มันไม่ เป็นบุฟเฟ่อย่างแรงอืมคือจริงๆก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรกินไปกินตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย
ๆก็ตามนั้น
ไม่เคยกินไวท์ทูน่าเลยอ่ะเพิ่งรู้เลยว่ามีด้วยซ้ำอ่ะ
มันเป็นส่วนมัน
มันคือปลาอะไรวะ
ส่วนมันปะ
มันถูกมันถูกมันถูกกว่าทูน่าไม่ใช่มันเป็นอีกชนิดหนึ่งเลยมันคือปลาไวท์ทูน่าแบบแต่มันไม่ได้ชื่อเนี้ยแต่เขาเรียกกันว่าไวท์ทูน่าเพราะว่ามันแบบให้ความรู้สึก
อ้าว
เหมือนทูน่าที่ มันแต่ไม่คาวอะไรประมาณเนี้ยสักอย่างหนึ่งอะแต่
เออเออเออ
ส่งร้านนั้นเหมือนกันอะก็มี inbox ไปบอกเขาว่าไม่รู้หรอว่ามันเอามากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็ไม่ตอบ
คิดคิดว่าเคยกินตัวเดียวกันอาการเดียวกันชื่อแต่มันใช้อีกชื่อหนึ่งชื่อ butterfish อะไรสักอย่าง
เออใช่เป็น butterfish แต่ว่า butterfish เนี่ยเอามากินคือแบบจะไม่ได้กินสดนะถ้าแบบว่าเออเคยสั่ง butterfish มาแต่ว่าคือมันอยู่ในชามันเอาไว้เอาไว้ทำชาบูกับปิ้งไว้เพราะว่าไขมันแม่งเยอะมากคือมัน <laughs> เอาจริงๆคือ
เออ
ร้าน
แบบมัน
เออ
ให้กินเป็นสเต็กอะครับ
มันก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะในการสด ฮะ
ร้านที่ร้านให้กินเป็นเป็นสเต็กอะไรเงี้ย
อ๋อกินเป็นสเต็ก
เป็นตัว
ถ้าลองหา white tuna ดูมันจะขึ้นชื่อปลาชื่อเอสโคล่า
เออใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
ใช่ใช่
เอส
แต่ว่า
ใช่แล้วความ
โคล่า
อืม
ความน่ากลัวของมันคือมัน
มันก็ยังอยู่มันยังอยู่ในออเดอร์เดียวกับพวกพวกทูน่าอยู่ดีแหละ
อาหาร อืม
แต่ว่าบางที่มันใช้ชื่อว่า snake mackerel
ก็ยังอยู่ในกลุ่มทูน่ามาอืม ข้างเคียงกัน
เป็น
เชี่ยเอ้ยแล้วมัน
สคอมบรอยดี้เป็น Scombriidae
แล้วเปิดหาซาซิมิตอนห้าทุ่ม
ไวท์ทูน่าไวท์ทูน่าจะมีสองสองตัวนะก็คือ albacore กับ escolar ด้วย อืม
ใช่ใช่ใช่
เทสโคล่า
<laughs> พอแล้วไม่ต้องเล่น
<laughs>
<laughs>
รู้ทันด้วยอ่ะเสียใจว่ะ
โอเคโอเคนี่ก็เป็นรายการใหม่ของเรานะครับคุณหมอคะเป็นการถามตอบปัญหาสั้นๆแต่เนี่ยเชื่อไหมว่าสิบห้านาทีนี้เป็นเรื่องเปิดโลกว้าวว้าวว้าวหลายเรื่องมากเลย
โอเค
ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้ทีมงานคุณหมอขา
ด้วยเรื่องขี้เนี่ยนะ
<laughs> คุณหมอขาก็ขอจบก่อนมันจะได้กระชับกระชับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้
จ้าบ๊ายบาย
ครับ
ดีสนุกชอบ